เป็นปลาอยังไ่ปกติพอปล่อยรอมันปล่อยก็ไปล่อยมันปกเป็นปลาอย่างวะ สบายแน,นะน่แน่เมาค่ะังไม่จบนะเดี๋วใหญ่ใหญ่เเมื่อ,เ,อเ,ดเดียวมือเนะน่เก่ามันที่มันิเกล้ต้องปุ่นเลยเนี่ยขังโนอ่งเมาค่ตัวใหญ่แน่เมื่อเนดะียวมือแน่ ลงที่พักคาเปเป็นกันไหมอะไรเปย์เลยจังออกหมนึงแน่นอนขิดปลาสมเงี้ยแน่นอนเอาเขี้ยตัวเองดีดีะเข่งแข็งเว้ยตื่นออกไ้เจ้า ไตจิ้มกันนะเีวมากหวเเนี่ยฮะเ็นิมที่เขาอเยอเป็นไตเนี่ยบนปล่อยมันติดลอกเนื้อในมันลอกในเะมันมุนปอกขึ้นะเหอะได้เนะมันออกสายกบันกันเยอะเยออกอ่ะ เอาเด้อสิออกง่ายๆสายกับฟันกันเนาะคายไปก่อนค่อยๆเนาะค่อยๆปล่อยเนาะ oh.